ำปั่นม่วง Grimace shake ใครกินต้องตายทุกราย
แพนด้า กุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ฉันจะทำยังไงกับมันดี ไอ้ปีศาจ Skibidi ไอ้ปีศาจหัวชักโครกไอ้โรคจิต ไอ้ดำตับเป็ด ไอ้ขี้ไหล ไอ้ขี้ไข่ย้อย
อุ้ย ใครอะน่าเกลียดขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้ Skibidi ไอ้ปีศาจหัวชักโครกอะจากความเดิมคลิปที่แล้วอะที่มันอะทำแพนด้ากลายเป็น Skibidi อะน่าสงสารแพนด้ามากเลยอะต้องเป็นปีศาจหัวชักโครกหมา
โอ้ยแต่ว่าเธอก็ได้แพนด้ากลับมาแล้วไง
ก็ได้แล้วไงแต่ฉันอยากจะแก้แค้นมัน
โอ้โหแค้นฝังหุ่นซะด้วย แล้วเธอจะแก้แค้นยังไง
เอามันกดลงสระว่ายน้ำให้มันจมน้ำขิดไปเลยไหม
โอ้ยแค่มันอยู่ในส้วมมันก็ยังสดชื่นเลย
อ๋อลืมไปมันชอบน้ำนี่นะ เฮ้ยฉันน่ะต้องการให้มันน่ะ ผืดผอมอ้วกแตกเหม็น น่ารังเกียจ
อุ๊ยถ้างั้นอ่ะฉันคิดไอเดียออกละ
ไอเดียอะไร
เนี่ยเดี๋ยวฉันเอามาให้แป๊บหนึ่งรอฉันก่อน
โอเคเฮ้ยฝากความหวังให้แพตตี้หน่อยจะได้ผลไหมเนี่ย
ยังไม่ทันเปิดมันกลิ่นแรงมากเลยโอ้โห เพื่อกุ๊กกุ๊กเลยนะ แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง มาแล้วกุ๊กกุ๊กนี่ไง โอ้ย เนี่ยฉันเพิ่งไปขุดมาเลยนะเนี่ยสดสดเมื่อเช้าเลยกุ๊กกุ๊กดมไหม
นี่มันครี นี่มันครีนี่
โอ้ยก็ใช่ไงเนี่ยผะอืดผะอมหน้าขยะแขยงกินแล้วจะอ้วกแตกเนี่ยอุ้ย
อย่าบอกนะว่าเธอจะเอาเนี่ยไปให้ไอ้ Skibidi อ่ะ
ใช่ เนี่ยมันนะกินเข้าไปนะมันต้องอ้วกแตกแน่นอน
อ๋อเหรอจะได้ผลไหมล่ะงั้นเธอลองดูแล้วกันฉันจะรอผลลัพธ์นะ
ได้เดี๋ยวฉันจัดการเองเธอรออยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อ เฮ้ย จะได้ผลไหมเนี่ยขี้กับขี้มาเจอกัน
วางไว้แถวนี้แล้วกัน หมดแล้ว อุ้ยมันมาแล้ว ทำไมกินอะไรอร่อยอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยแสดงว่าไม่ได้ผลนะดิเฮ้ยไปบอกยี่กุ๊กกุ๊กก่อนนี่ โอ้ยกุ๊กกุ๊กอุ้ยมันไม่ได้ผลน่ะอุ้ยมันกิน
ฉันว่าแล้ว
เฮ้ยมันกินอย่างอร่อยอร่อยมันกินส้มตำแบบงวมงวมอุ้ยเห็นแล้วฉันหิวหิว
โอ้ย เฮ้ยอุ้ยใช่นะมันคลี่
โอ้ใช่
นึกว่าข้าวแกงกะหรี่เฮ้ยแสดงว่าขี้ไม่ได้ผลแล้วต้องใช้วิธีไหนดีอะ
มันมีวิธีไหนอีกอะกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยฉันนึกอะไรออกแล้ว ฉันเคยเห็น สิ่งอะไรที่กินแล้วตาย
อะไรกินแล้วตาย
น้ำม่วงไงน้ำปั่นม่วง Grimace shake
โอ้ยกินไม่ใช่ได้กินแล้วเขาบอกว่ามันจะตายเลยนะ
ใช่ใครกินต้องตายทุกรายถ้าเราเอาน้ำ Grimace shake น้ำปั่นม่วงเนี่ยที่มีอาถรรพ์เนี่ยที่ใครกินก็ต้องตายเอาไปล่อให้มันกินอ่ะรับรองตายทุกราย ไอ้ Skibidi มันต้องกินเข้าไป แล้วก็ อย่างนี้แน่นอน ไอเดียดีมากเลย
อุ้ยแล้วมันทำไงอ่ะเธอทำเป็นเหรอ
ทำเป็นสิไปเดี๋ยวมาทำกับฉันเร็วไป
อ๋อได้ได้ได้
5 minutes later.
นี่ไงแพตตี้นี่ก็คือ ingredient หรือส่วนผสมของวิธีการทำน้ำ Grimace shake อะ
อุ้ยมีแต่สีม่วงเต็มไปหมดเลยอะกุ๊กกุ๊ก
ใช่มันเป็นน้ำปั่นมันม่วงไงน้ำปั่นม่วงรีบทำเลย อ่ะอันดับแรก นี่ เราใส่บลูเบอร์รี่ ต่อมาก็ใส่องุ่นม่วง ว้าย
มันไปกินแล้วกุ๊กกุ๊ก
นี่ใส่แค่นี้พอนี่ ใส่ลงไปอย่างนี้นะ ต่อไปก็ใส่น้ำแข็ง นี่ แล้วก็ใส่นม
โอ้ยเสร็จแล้วปั่นเลยใช่ไหมกุ๊กกุ๊ก
ยังจ้ะนี่ ไอติม ใส่ไอติมลงไป นี่เรียบร้อยแล้วก็ปั้น เรียบร้อย อุ้ยหอมมากอ่ะ
โอ้ย
เทเลย
กุ๊กกุ๊กโอ้ยกลิ่นมันหอมมากเลยขอชิมหน่อยได้ไหม
เฮ้ยเธออยากตายหรือไงกินปุ๊บตายปั๊บกินปั๊บตายปุ๊บกินปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บตายปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะ
โอ้โหมันตายหลายตลบขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ยังไม่เสร็จแล้วก็ใส่นี่วิปปิ้งครีม นี่ เรียบร้อย โอเคงั้นก็เอาไปล่อกันไป โดนแน่ปีศาจหัวชักโครก ไปพี่แล้ว เฮ้ยนั่นไง เฮ้ยมันเข้ามาแล้วเฮ้ยมันจะกินแล้ว อ้าว อะไรอะ
โอ้ยฉันว่ากลิ่นมันก็ออกจะหอมหอม
แต่มันทำอย่างเงี้ย
หรือว่าสมบัติของมันอะมันคือมันเหม็นหรือเปล่า
นั่นน่ะสิเฮ้ยแล้วทำยังไงดีล่ะแพตตี้จะไม่ให้มันกินน้ำแล้วตายดีอะ
มันต้องมีตัวล่อ
ตัวล่อเหรอ
ใช่
ล่อยังไงอะ
อย่างให้เธอไปถือ
แล้วก็ล่อเป็นตัวล่อให้มันยั่วอย่างนี้
เฮ้ยจะเอาความสาวความสวยของฉันไปล่อมันเนี่ยนะ
ไม่ใช่เผื่อกลิ่นเหม็นเธอจะได้กลบกลิ่นหอมของน้ำได้
รู้ได้ไงว่าฉันไม่อาบน้ำอ่ะ
อยู่ตรงนี้ฉันก็ได้กลิ่น
ว้ายเอาเรื่องจริงมาพูด มันเปรี้ยวนิดหน่อยเองอะแพตตี้
ไม่นี้จะสู้แพนด้าได้เลยตอนนี้
ทำยังไงดีงั้นฉันอะจะไปล่อมันแล้ว ให้มันกินโอเคงั้นเธออะ ช่วย ไปกับฉันนะ
โอ้ยจะบ้าหรอไปสองคนมันก็ไม่กล้ามาสิ เธอต้องไปคนเดียวเดี๋ยวฉันสังเกตอยู่ตรงนี้เผื่อมีอะไรฉันได้ไปช่วยเธอไง
โอเคงั้นฉันอะลุยเดียวสู้
สู้สู้ fighting
มันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า อย่าเข้ามา ก่อนจะกินฉันอะ กินน้ำนี่ก่อน กินก่อนแล้วฉันจะกินฉัน แน่จริงก็กินดิไอ้ปีศาจ Skibidi Toilet เฮ้ยมันตายแล้วเฮ้ยได้ผลเย้แฮปปี้ เฮ้ยมันตายแล้วไอ้ปีศาจหัวชักโครกตายแล้วเย้
กุ๊กกุ๊กไม่ต้องกระพือเยอะก็ได้อะ
ทำไมอะ ปีศาจหัวชักโครกตายแล้วเย้
ว่าตอนเนี้ยเธอไปอาบน้ำก่อนดีกว่าไหม
ฮะ อ๋อโอ้ยก็บอกดีว่าฉันหาวิธีแก้แค้นในปีศาจหัวชักโครกอะสิก็เลยไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันน่ะ
แต่นี่มันกลิ่นมันก็แรงแล้วนะกุ๊กกุ๊ก
โอ้ย แต่แค่เนี่ยฉันก็สะใจแล้วก็มีความสุขมากแล้วที่แก้แค้นในปีศาจหัวชักโครกได้ งั้นเรารีบไปดีกว่าทิ้งศพมันไว้นี่แหละ อาบน้ำก็ได้